ก็ นานอยู่นะครับเมื่อกี้อุ้ยดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจนค่ะชื่อเจน
ขอถามแล้วกันพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย อะไรนะครับ
ให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
20 20เท่ากันไหม
ไม่ถูก
21น้อยกว่า21เหรอ
เยอะกว่านิดนึง
22
ใช่22
ปีสี่
ถูก
คณะอะไรครับ
นิเทศค่ะนิเทศ
นิเทศนิเทศแล้วก็ นิเทศแม่งมีหลายสาขาด้วยเว้ยเอ้ยมันจะมีการแสดง
อ่าฮะ
ถ่ายแบบเป็นกล้อง ก็มีอีก
อืม
เยอะเลยผมเลยการแสดงป่ะครับ
ใช่ค่ะการแสดง
ว่าแล้ว แล้วอยู่มอะไรครับเนี่ย
ไป คิดว่าอยู่มออะไร
รังสิต
ไม่
บูแล้วกัน
ไม่
ภาคอะไรพี่ถามหน่อยภาคอะไร
ฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพฉันไม่อยู่กรุงเทพฉันอยู่แถว
อ๋อ
ภาคอีสาน
มข
อ๋อขอ
ขอนแก่นนะเด
กัน
ผมอยู่สารคามนะพี่เรียนราชภัฏสารคาม
เรียนราชภัฏ
โปรเจกต์ ฮะ
เรียนราชภัฏราชสารคาม
ราชภัฏสารคามครับ
อ๋อเรียนอะไรเรียนอะไร
รัฐศาสตร์พี่ชื่ออะไรนะผมลืมถามเนี่ย
เจนพี่ชื่อเจน
อ๋อเจน ผมโปรเจกต์นะพี่20อยู่รัฐศาสตร์
เออ เอารัฐศาสตร์
ขอถามหน่อยว่าพี่โสดเนาะ
เออ ฮะ
พี่โสดเนาะ
โสดค่ะโสดโสดทำไม
ผมขอถามแบบว่า อันนี้คือผมถามทุกคนอยู่แล้วก็คือแต่
ไม่ อ๋ออันนี้คือไลฟ์
ไม่ใช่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 
ทำไมมีสองจอ
อันนี้คือกล้องผมอันนี้คือจอคอมผมถ้าผมไม่มองจอผมจะไม่เห็นหน้าพี่
อ๋อเหรอ
อ่ะผมจะขอถามคือผมถามทุกคนอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
คือผมจะถามว่าสเปคพี่นี่เป็นประมาณไหนครับแบบว่าไม่มีผิดไม่มีถูกทั้งภายนอกและภายใน แบบว่า mindset ประมาณไหนประมาณนี้ครับ
ภายนอกทั้งภายในเลยเหรอ
ภายในก็แค่แบบว่าโตกว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ประมาณนั้นไม่ใช่แบบว่า
อ๋อ
54 56เนี่ยไม่เอาไม่เอาอันนั้นเก็บไว้คิดเอาเองแล้วกันไม่เอา เอาแบบ
จะไม่
ไม่ผมพูดไว้ก่อนดักไว้ก่อนบางคนมันเคยมี แม่งมึนไง เลยแบบว่า
เคยมี
เออมันเคยมีผมก็ถามแบบนี้ทุกคนอ่ะอยากรู้ไงว่าแบบว่า ถาม
ชอบคน
ไม่ผมถามเฉพาะคนที่แบบผมเคยเจอเอ้ยคนที่ผมไม่เคยเจอนะถ้าคนที่เคยเจอก็เอ้ยสวัสดีครับเคยเจอแล้วเดี๋ยวเขาปัดให้แล้วกันเพราะว่า ผมไลฟ์อะพูดตรงผมไลฟ์แล้วมันเสียเวลาคนอื่น
สวัสดีค่ะคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
เอาต่อต่อต่อเลยพี่ถามเลยครับ
ว่าสเปคแบบไหนอ๋อ
ใช่พี่ใช่
คนที่มีแบบว่าความคิดเป็นผู้ใหญ่
อืม ต่อเลยครับ
ก็ชอบคนโตกว่า
อืม
อืมแค่นั้นแหละ
แล้วเด็กนี่ติดไหมเด็กๆอ่ะ
เด็กๆเหรอ พวกเด็กๆมาหลอกอะดิ
บางคนอาจจะรักจริงหวังแต่งนะครับผม
อ่ะ อืมยังไม่แต่งมั้ง ยังไม่พร้อมที่จะแต่ง
ทำไมพี่ว่างั้นนะ
ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานยังไม่อยากแต่งงานยังไม่อยากเป็นครอบครัวไง
หมายถึงพี่หรือว่าคนอื่นครับ
หมายถึงพี่
อ๋ออาจจะจริงแหละเพราะว่า ก็คือมีแค่โตกว่าแล้วก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
อืม
รูปลักษณ์ภายนอกคือไม่ติดเลย
แล้วภายนอกก็ขอแค่เป็นคนที่สูงกว่าแค่นั้น
แล้วพี่สูงเท่าไหร่อ่ะ
พี่สูง170
ผมสูง175ไงผมเลยถามไม่เฉย
เออก็ถามเฉยๆไงก็บอกก็ตอบไง
170
ใช่170
ผมจะบอกสเปคผมมาละกันแต่ไม่เป็นการเอาเปรียบพี่เกินไป
อือฮึเออมา
โตกว่าเด็กกว่าเนี่ยก็ไม่ติดเลยเพราะเคยคบมาหมดแล้วรูปลักษณ์ภายนอกก็ไม่ติดเหมือนกัน
อือฮึ
ต่อไปก็คือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็
อ๋อ
ดูแลตัวเองได้เอาตัวเองรอด
ถูกใช่
แค่นั้นเองพี่เขารู้สึกว่าแบบ
แค่นั้น
มันต้องแบบว่าการที่แบบเอาตัวเองรอดแล้วก็ดูแลตัวเองได้ก็คือหนึ่งมันจะมี basic love อยู่แล้ว มันคงจะไม่มีใครมาแบบ
อืม
เจ้าชู้แบบว่า
ถูก
หาเด็กหาเลี้ยงเด็กอะไรไม่มีหรอก
แล้ว
เลี้ยงตัวเองก่อนดีกว่า
แก แกหรือเปล่าแกหรือเปล่า
อ่าไม่มี
แอบเลี้ยงเด็กเปล่า
โอ้พี่เลี้ยงตัวเองยังไม่ไหวเลยเลี้ยงเด็กใคร เอาขอไอจีพี่ได้ไหมเนี่ยพี่เจน
ไอจีหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือเปิดให้คนดูดูเหรอหรือว่ายังไง
เปิดให้คนดูดูได้อยู่แล้วครับมันไม่มีอะไรอยู่แล้วหรือว่าพี่มีแฟน
อ๋อ ไม่มีจ้าไม่มีถ้ามีคงจะไม่ได้เล่นแอปนี้หรอก
ก็ถูกแล้วพี่เล่นนานยังครับเนี่ย
เพิ่งเคยเล่นค่ะครั้งแรก
ผมยังอยู่นะพี่อุ้ยผมก็เองเนี่ยพลังงานพลังบวกเชิงลบอ่ะเองอ่ะแต่น้องเขาน่ารักนะคนเมื่อกี้อ่ะ ว่าแล้วไอ้เมื่อกี้ชอบนี่หว่า
เออคนดูชอบคนเมื่อกี้เหรอ
เขายังเด็กเขา16เอง
เขา16เองอืม
ชื่อน้องเปียโนอ่ะแต่ผมอยากได้ไอจีพี่ในตอนเนี้ย
ไอจีฉันเหรอโอ้ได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 ้เดี๋ยว
พิมพ์ให้หน่อยพี่พิมพ์ให้หน่อย ผมพี่ก็โสดขอถามได้ไหมอันนี้ขอถามแบบไม่ได้กวนส้นตีนนะพี่โสดมาประมาณกี่เดือนแล้วครับไอ้ยกี่ปีละ
อ๋อ22 ปีไม่เคยมีแฟน
เอาดี
จริง โสดมาทั้งชีวิตค่ะ
ๆไม่เชื่อเอ้ยอย่าไปเชื่อนะคนดู
เอาจริงจริงอันนี้
เพราะว่ามัน เอาดีๆไม่เคยเจอเลย
จริง พูดเรื่องจริง ไม่เคยโกหก จริงๆอ่ะฉันเป็นคนสารคามด้วยนะ
เอาเพออะไรพี่ขอถามได้ไหม
อำเภอโกสุม
อ๋อลิงลิงเยอะไหมพี่
โหลิงเยอะมาก
<laughs> โกสุมพิสัย
น่าใช่มัน
อะไรเจ้าคอยนคือใครอ่ะอ๋อหรือว่าแฟน โหพี่สวยขนาดนี้พี่ไม่มีจริงเหรอ
อะไร ไม่มีจริงๆจริงๆอันนี้เรื่องจริง ไม่มีจริงอ๋อแสดงว่าแกเรียน แกอยู่สองเหรอ
ใช่พี่
รัฐศาสตร์
ใช่ครับ
เพื่อนฉันก็เรียนรัฐศาสตร์เหมือนกันตอนนี้นางไปฝึกงานอยู่
มันก็ต้องฝึกดิพี่ปีสี่แล้วอะโอ้พี่ไม่เหมือนพี่เหมือนคนนึงเลยอะ พี่แต่พี่ไม่น่ารู้จักหรอก
เหมือนใครวะ อุ้ยคนสัตว์
เจ้าโฟ
มราชภัฏ
เจ้าโฟมอะ
อะ
เจ้าโฟมอะ
เจ้าโฟมคือใครวะ
หน้าเหมือนพี่เลยแต่เขาอาจจะแบบว่ามีเสน่ห์คนละแบบเฉย
อืม
ๆก็คือ
เขา เขาดังใน TikTok อยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวจะไปดู
ดังในไม่รู้ไม่รู้แต่ผมติดตามเขาใน IG ผมไม่ได้ติดตามใน TikTok
อืม
เดี๋ยวพี่จะไปส่อง IG ผมแล้วกัน <laughs> มีทีน้องอันนั้น IG ผมอะเดี๋ยวไปหาส่องเลย แต่พี่ก็คือเอ้ยแต่ส่องได้ผมพูดเล่น
เอ้า เออฮะฮะ
แต่แบบเอาดีๆ22 ปีไม่คือมีแฟนเลยนะครับ
ให้22 ปีไม่เคยมีแฟน
คนดูก็ดูไว้น่าจะไปหาหลอกพี่เขาเด้อ
เออ
แล้วอย่างผมนี่พอได้ไหม
อะไรนะ
อย่างผมนี่พอได้ไหมครับ
พอได้ไหมหรอ ก็แล้วแต่ว่าการคุยมันจะคลิกกันหรือเปล่า
อ่ะพูดตรงๆกันผมเคยเจอ อ่า อ่ะพูดแบบไม่โกหกแล้วกันคือผมเคยเจอคนแบบพี่นี่แหละแต่เขาอายุเยอะกว่าแล้วแบบว่า คนดูเขาชอบที่แบบผมคุยกับเขาแล้วแบบว่าน่ารักดีแบบว่าดูไปยิ้มไปอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาดูซ้ำผมรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ผิดเลย เพราะผมเวลาผมชอบดูอะไรเงี้ยผมก็จะขำไปยิ้มไปแบบว่ามีมุมกรุบกริบหน่อย
เออมีมุมกิบอะฮะ
แล้วพี่นี่โสดจริงๆเนาะ
อะโสดจริง
แล้วผมขอถามแล้วกันพี่เคยโดนความสัมพันธ์แบบตู้ปลาไหมมอขอนี่ผมอันนี้ผมพูดก่อนละกันคือผมเคยได้ยินมาว่า มมสเนี่ยเมืองพี่น้องแต่มขอะตู้ปลานะจ๊ะ จริงไหมครับ
อ๋อ ก็อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีบ้าง
แล้ว แล้วอะฮะ
แต่
แล้วแล้วพี่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ตู้ปลาไหมครับของมข
อาจจะ บ้าง ไม่เคยค่ะ คนมีแฟนเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว
มาตู้ปลามันก็จะไม่ต้องมีแฟนนะพี่ตู้ปลาเนี่ย
เอาก็นั่นแหละ พวกปลาก็แบบว่า ถามว่าเคยไหมก็ไม่เคยเพราะว่า ไม่เคยก็ไม่เคยอ่ะ จริงอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกอันนี้เพราะว่าแบบปกติไม่ค่อยได้คุยกับใครไง
เอาดี
จริงอันนี้เรื่องจริงเป็นฉันเป็นคน introvert แบบ ถามว่าคุยไหมก็มีบ้างแหละบางช่วงมันเป็นช่วงไง
ๆมันก็ต้องมีคนมาจีบบ้างแหละ
เออก็มีบ้างแต่เราก็แบบ เรายังไม่พร้อมที่จะมีด้วยแหละเออเราก็ยังไม่อยากจะมีอะไรเงี้ย
เพิ่งอกหักมาหรือเปล่าครับ
คือเรา อะไรนะ
เพิ่งอกหักจากคนคุยมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ออกห่างจากคนคุย ตอนช่วงนี้ก็คือไม่ได้คุยกับใครเลยมันก็แล้วแต่ช่วงไงอ่ะ อืม
ก็ปกติครับปกติมันก็ต้องมีคุยบ้างแหละแบบว่า
ว่าเรา เอาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีจริงตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มี
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เอออ๋อ
ไม่เอาไม่ผมก็อยากรู้ไง
แปลก เออ
ก็คือผมแบบ เพิ่งโสดมาผมก็เลยรู้สึกว่าก็มันก็มีอยู่แล้วมีคนทักมาหรือคนจีบแล้วก็
เออ
ปกติ
ก็ปกติปกติใช่ก็ปกติ
แต่อยู่ที่ว่าเราจะเล่นด้วยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่ก็แต่ว่าเราจะเล่นด้วยกับเขาไหม
แล้วแบบว่าพี่นี่ก็คือเริ่มรักตัวเองมาตั้งแต่22เอ้ยไม่ใช่ดิได้20ยี่กว่าไหม
อะไรนะ
เริ่มรักตัวเองหรือยังครับ
ก็รักตอนนี้ก็รักตัวเองแล้วฉันสามารถอยู่คนเดียวได้
ก็คือดูหนังคนเดียวได้กินข้าวคนเดียวได้ไปไหนคนเดียวได้ใช่ไหมครับ
ได้ฉันสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้
อ๋อก็คือชิวๆเลยเนาะ
ชิวๆ
แล้วพี่ฝึกงานที่ไหนอ่ะ
ใช่ พี่ฝึกอยู่กรุงเทพค่ะฝึกอยู่กรุงเทพ
อ่ะตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้กลับมาบ้านอุดร
อ๋อคือเป็นคนอุดร เป็นคน
เป็นคนตามแต่ว่าพ่อกับแม่
อ๋อ ก็คือฝั่งพ่อเป็นคนอุดร
ใช่
ขอถามได้ไหมพี่อุดรอำเภออะไรพี่เพราะผมก็เป็นคนพ่อผมฝั่งพ่อผมเป็นคนอุดรเหมือนกัน
อำเภอเมือง
ยังไม่มีสีชมพูบ้างเลยเหรอไอ้เหี้ยเจอแต่คนอำเภอเมืองผมแม่งแบบว่าในป่าดงอ่ะพี่วันนั้นผมไปเยี่ยมทีหนึ่งอ่ะ
แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
อ่าอ่าสีชมพูสักอย่างหนึ่งอ่ะอำเภอสีชมพูอ่ะ ไม่ก็นำประมาณนาอยู่มั้งผมจำไม่ได้ละแต่แบบว่ามันอยู่ในป่า
เหรอ
โอ้พี่ใช่ปะอันนี้พูดได้บูลลี่เลยหาว่ากูบูลลี่ก็คือแบบ เข้าไปในเขาแล้วอ่ะสัญญาณไม่มีอ่ะเหมือนแบบอยู่ในเทือกเขาอ่ะจริงๆนะพี่พูดตรงๆมันเป็นแบบว่าพี่เข้าใจว่ามันเป็นภูเขาปะแล้วมันอยู่ในเทือกเขาอ่ะ เทือกเขาอีกทีหนึ่งอะนะ สัญญาณไม่มี
สัญญาไม่มี
เออแบบว่าเหมือนแบบเป็นเหวไปเลยเว้ยแต่ว่าแต่ฝั่งเขาเขาทำแบบเป็นสวนผลไม้ ก็คือโหพี่คิดสภาพแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าแบบว่าจะรดน้ำทีหนึ่งใช่ปะโหต้องแบบ อาจจะแบบว่าใช้วิธีการรดจากข้างบนลงมาข้างล่าง ถ้ารดจากข้างล่างมาข้างบนอาจจะไม่โดน แม่งแบบอยู่แบบเป็นเหินอย่างเงี้ยเป็นแนวอย่างเงี้ย
อ๋อ เออก็มาอยู่ในเมืองดิก็มาอยู่ในเมือง
โอ้เขาอยู่แถวนั้นผมไม่ได้ยุ่งเพราะผมเป็นคนสารคามแต่ฝั่งนู้นเขาไปงานวันนั้นไปงานศพกันเลยแวะไปนิดนึงเพราะผมก็อยากรู้ว่าอยู่เป็นยังไงไง ก็เป็นแบบธุรกันดารไปก็อยู่บ้านผมดีกว่าแล้วกัน
อ๋อ เออ แล้วไปเรียนแล้วไปเรียนสารคามแบบแค่มอเดียวมีความคิดแค่
อะไรนะพี่ขออีกทีไม่ได้ยิน
หมายถึงว่า ทำไมถึงเลือกเรียนราชภัฏสารคาม
คือผมตอนแรกผมจะมมสแต่มมสเขาเรียนภาคพิเศษผมเรียนภาคพิเศษไงมันจะเรียน3 วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์
คะ
แต่ถ้าเป็นราชภัฏเนี่ย มันเรียน2 วัน
ก็คือเสาร์อาทิตย์
ใช่แล้วค่าเทอมอะมันแพงกว่ามวสแพงกว่าแต่ราชภัฏมันประมาณ8,500
อือหืออือหือ
ใช่ครับ
อืม
มันก็แบบว่า มันแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเดินทางมันใกล้กว่า
อ๋อเดินทางใกล้กว่า
เพราะว่าหนึ่งเลยพี่ต้องคิดว่าไปกลับนะไม่ใช่คิดจะคนที่จะไปอย่างเดียวไม่มีไม่กลับเลยไม่อาจจะไม่ใช่
อาจจะใช่แกหรือเปล่า
โอ้ไว้ก่อนเลย เคยทำแล้วรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า
เอาดีกว่า
ผมเคยไปพี่ใช่ป่ะผมไม่ได้บูลลี่ตัวเองนะผมไปมาหมดอะ
อืม
ช่วงออกไลน์เดี๋ยวนี้พักแล้ว
อ่ะ เที่ยวไหนกันพวกแกเที่ยวไหนกัน
อุ้ย ทุกร้านอะผมไปหมดแล้วอะ
แถวมอใหม่มอเก่าไปหมดแหละ
ใช่พี่ไปตั้งแต่อายุ17อะ
เออเชื่ออยู่
ทำไมพี่
เออแกเหมือนเที่ยวบ่อยอะไรเงี้ย
คือเที่ยวประมาณ18 17 18ผมเที่ยวหมดแล้วแล้วก็19เนี่ยก็คือพักดีกว่า
อืม
มันแบบว่าเหมือนเที่ยวเที่ยวเยอะเกินไปมั้งแล้วแบบว่าไม่ได้เที่ยวเยอะไปดิแต่แบบว่า ไอตอนแรกผมพี่พูดว่าเวลากล้าแบบ ขอไอจีผู้สาวในร้านเหล้าอย่างเงี้ยผมไม่กล้าทำเลยนะเว้ย แต่แบบว่า18เนี่ยเริ่มเฮี้ยละขอหมดอะ
ทำไม เออ ให้มันเป็นเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องปกตินะพี่แต่แบบว่าพี่เข้าใจว่าผมแบบ พูดถึงว่าหาเผาตัวเองว่าผมขอไอจีอีกคนนึงใช่ปะ อีกแป๊บนึงผมไปขออีกคนหนึ่งอะคือหน้ามึนอะคือคนนั้นยังไม่ไปเลยอะ
เอามันเป็นสิทธิ์ของเราไง
ถูกมันก็เขาถามว่าเอ้ยแหมร้ายอากาศนักนะแหน ยังมีรูปอยู่เลยนะแต่ผมก็รู้สึกว่าเออก็ถือว่าเป็นโจ๊กโจ๊กกันไปอันนี้ก็มีเพื่อนในไอจีกันอยู่แล้วเพราะว่า ผมก็ไม่ได้แบบเป็นคนอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีแฟนกันหมดแล้วพี่ผมไม่จริงๆนะผมแบบหน้าด้านนะครับเพื่อนผมถืออคติหนึ่ง ด้านได้อายอดอะเลยขอหมดเลย แต่ส่วนมากในร้านเราเนี่ยเจอคนมีแฟน แม่งก็ให้ไอ้แม่งให้เฟซมาว่าพี่ให้เฟซได้พี่ให้เฟซน้องได้น้องเอาไหมล่ะ
ใช่เขา
แต่พี่มีแฟนนะ
เออก็เลยเอะเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็มีเพื่อนกันอยู่เลย
เออ
แต่ผมไม่ได้สายล้อเสียบเลยอะไรผมก็ไว้ดูได้ไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่เรา เราก็ไม่
ผมไม่ใช่สายล้อเสียบอยู่แล้วผมรู้สึกว่า ทำไมอะเขาต้องเลิกเขาเลิกกันแล้วต้องมาคบกับกูเนาะไม่เอาอะ ผมรู้สึกว่ามันเหี้ยไปแต่ถ้าแบบว่าเขาแบบว่าอยากเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้วแบบว่าตอนนั้นผมก็โสดดีก็อาจจะมีโอกาสนะ
เออ
แต่ถ้าแบบว่ารวบโสดปุ๊บทักปั๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเร็วไป ผมเคยเจอไงแล้วผมรู้สึกว่าขนาดผมยังไม่พร้อมเลยคนอื่นก็ยังไม่พร้อมกันแหละ มีนะไหมพี่ ผมโสดปุ๊บใช่ปะประมาณวันเดียวแม่งทักมาเลยอะ
เออ เราเลือกได้เราเลือกได้นะ
รวยเลิกก่อนอะเลยอยากรวยก่อนไง
เก่งก่อนถูกเราต้องมีตังค์ก่อนเราค่อยแบบ
แต่ผมอยากมีพี่อะได้ปะ
มีแฟน
อาจจะยังนะ
อ่า
ของฟอร์อะไรนะเป็นงนะ นี่ไงคนเป็นงนะอะไรวะ
ฮะ
นี่ไงคนแรกแฟนคนโปรเจกต์ไง นี่ไงคนแรกแฟนคนแรกโปรเจกต์ไงก็จริงป่ะครับตอนนี้พี่ยังไม่มีคนดูอะ โอ้น้องก็ตอนแรกมันเอ้ยบูลลี่พี่อ่ะเนี่ยตู้ปลาคืออะไรอ๋อคือเดี๋ยวผมจะพูดตู้ปลาของแต่พี่ฟังด้วยแล้วกันก็คือตู้ปลาของมอขอเนี่ยก็คือ แบบว่า
คน
ก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็ก ก็คือ อาจจะแบบว่า เดินผ่านกันอ่ะก็ทำตัวปกติแหละแต่เขาจะรู้กันว่าเอ้ย
อืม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 
นั่นแหละเพราะว่ามันแคบ มอขอเนี่ยเวลาพวกเราผมไปถามนะ
เออ
มอขอมันแคบนะน้อง แคบเพี้ยอะไรวะยังได้อย่างใหญ่เลยไปรอบนึง ตู้ปลาไงแบบว่าหลังมอเขารู้กันน้องมั่วหมดอะ แบบไอ้เส้นแดงๆเนี่ยดูเรื่องเส้นแดงๆนี่รู้กันหมดแหละเส้นแดงๆอะ
เออ
เพราะผมเคย
อาจจะ ไม่ใช่ฉันไง
ตอนนี้พี่ก็ยังไม่มีคนดูเหมือนกันแหละน้องเองก็มาดูพี่เรื่อยๆแล้วกันเนาะ
เออ คนดูกี่คนของแกอะ
10 คนเองพี่
ไม่ใช่ว่าโกหกฉันนะ
เอ้ยพูดจริงๆ10 คนจริงๆ อ่ะเอาพูดตรงๆ25คน
สวัสดีค่ะคนดู25คนนะคะวันนี้เรามาปักตะกร้าซื้อสินค้ากัน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
ก็เลยจะโดนแบน
ไม่แต่เขาดูย้อนหลังกันก็ประมาณ 500 คนบวกๆกันแล้ว
เออดีมาก
ย้อนหลัง เพราะว่าผมงงอย่างหนึ่งนะเว้ยพี่
มันเป็น
ไอคลิปผมเนี่ย คนดูน้อยแต่ไลฟ์สดคนดูเยอะกว่า เหมือนว่าเขาก็อยากดูสาวแบบว่าดูไลฟ์สดจริงๆเพราะว่าผมเป็นคนแบบ ถ้าเป็นย้อนหลังเนี่ยผมจะลงประมาณ3 วันเพราะว่าผมอยากลงแบบถ้าเป็นอะไรที่แบบว่ามันซ้ำอันเดิมอ่ะผมอยากลงวันละคลิปพอแต่อะไรที่เป็นแนวใหม่ๆเนี่ยลงได้เลย
ใช่ คนไทยเขาชอบดูอะไร
แล้วแบบว่าผมก็แบบไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามัน ตอนเนี้ยผมยังว่างไงแต่ถ้าแบบว่าสักวันหนึ่งการที่แบบเราทำจากการว่างให้มันเป็นงานเราได้เนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคละ
รายได้นะ
เป็นรายได้ได้พี่เป็นรายได้ได้ครับแป๊บนึงนะผมขอ test donate แป๊บนึง เพราะมันมีคนบอกว่า donate ไม่ขึ้นหรืออะไรไม่รู้อะเมื่อวานเนี่ยผมว่าจะนั่งทำอยู่แต่มัน อันนี้ แล้วเขาบอกว่าคนดูผมบอกว่าอะไรวะ พร้อมซื้อครับถ้า พร้อมซื้อครับถ้าคนขายสวยขนาดนี้โอ้โหย
เอาอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะติดตามช่องนี้นะ
แหม ไอ้ยซื้อของพี่ดีกว่าน้องไปซื้ออะไรเนี่ย แล้วพี่โสดจริงๆไหมแต่เขาบอกว่านี่ไงแฟนคนแรกก็คือให้ผมเป็นแฟนคนแรกของพี่อะเขาบอกอะ
คนดูชงเกิน
ไม่แต่จริงๆอ่ะผมพูดเล่นไปมันก็ต้องแบบว่าอยู่ทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะ คือมันมีแบบว่าไอ้ที่ผมพูดว่าคนดูแบบว่าเวลาเขาดูคลิปผมแล้วเขายิ้มไปเพราะผมก็แซวเขาเขินเหมือนกัน เขาก็บอกว่าทำ EP 2ต่อได้ไหมครับแล้วผมก็รู้สึกว่า ทำได้แน่นอนแหละถ้าแบบว่าผมก็จะมีไว้นะก็ ขอสัก1 สัปดาห์2 สัปดาห์เดี๋ยว ผมก็ไม่รู้จะเจอกันอีกไหมก็คือแต่IG ผมมีเขาอยู่แล้วก็คืออาจจะคอกล้องคุยกันหรืออะไรเงี้ย แต่อาจจะ ขอเป็นวันหลังละกันเพราะว่า ถ้าคอกล้องคุยกันอ่ะมันก็ต้องทำใน stream อะเนาะถูกไหม
เออจะไปคุยสองคนไม่ได้
แต่ คือ
สองคน
ได้ได้ได้เดี๋ยวมันแต่ต้องรอว่าแต่ผมอ่ะให้เกียรติเขาเหมือนกันเขาต้องว่างเหมือนกันไม่ใช่แบบผมว่างแล้วเขาไม่ว่าง
ให้คน
อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ดูไม่ได้เพราะว่าผมก็ต้องให้เกียรติเขาเหมือนกันเนาะ
อืม อ๋อ ไม่ถูก
เดี๋ยวแต่ก็อาจจะ อ่ะ อาจจะหาวันว่างๆให้เขาแล้วกันเพราะว่า ผมก็ไม่ได้อยากทักใครมั่วอยู่แล้วอ่ะพี่เข้าใจความหมายปะ
อืมอืม
เพราะว่าผม เป็นคนให้เกียรติเพราะว่า ถ้าผมไม่พร้อมคุยผมก็ต้องให้เกียรติตัวเองเหมือนกันโดยการที่แบบว่าไม่ว่างเหมือนกัน แล้วพี่นี่อยากเป็นแฟนคนแรกของผมไหม
อืม
ว่าเลยนะ
ถามว่า ไหนพูดใหม่
ไม่ได้บูลลี่แต่พูดความจริงโอ้ยน้องชายเอ้ย ก็คือพี่พร้อมมีแฟนยัง
พี่แฟนยังเหรอ
ก็คือเพราะก็คือตอนพี่แบบพร้อมมีแฟนก็คือแต่งงานกันเลยเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
อาจยังไม่แต่ง อาจจะดูกันไปเรื่อยๆไม่แน่ก็อาจจะไม่แต่ง เพราะรู้สึกว่าการแต่งก็ไม่ได้สำคัญ
อืม
แต่ว่า
แต่การที่เอาผมพูดตรงๆแล้วกัน พี่พูดอย่างนั้นมันถูกนะเว้ยแต่ถ้าเราอยู่กินกันไปมานานๆแล้วแบบพ่อแม่ฝั่งพ่อแม่เขาจะแบบเอ๊ะ
เออเขาจะเอะ
อยู่กับลูกสาวกูนานแล้วทำไมไม่มาแต่งไม่มาขอว่า เงินก็จะหมดแล้วเออ
ใช่
มันต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าฝั่งผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้เอะติดอะไรหรอกแต่ฝั่งผู้หญิงเนี่ยส่วนมากเขาจะแบบเออ
คน พ่อกับแม่ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดเรื่องแต่ง
มันต้องคิดมันต้องคิดไปพี่ เพราะอย่างน้อยคือ เรา ถ้าพูดกันแบบตรงๆก็คือ ถ้าแบบว่าเราไม่ไปขอเหมือนเอาลูกสาวเข้ามาอย่างเงี้ย
เออขนบธรรมเนียมของ สมัยโบราณแหละ
ไม่เกี่ยวพี่บางคนก็ไม่ติดแต่ส่วนมากมันก็ต้องมีนิดนึง
มันก็ต้องอาจจะมีแล้วแต่คนแต่ว่านี่ก็ไม่ติดไงว่าแบบจะแต่งหรือไม่แต่งขอแค่แบบเออขอแบบ
งั้นพร้อมไหมพี่ งั้นพร้อมไหมครับ
โอเคพร้อมแล้วค่ะเรา
เอ้ยพูดเล่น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  พูดเล่น
ฉันเดี๋ยวฉันเรียก
ผมพูดเล่นผมรู้พี่พูดเล่นเหมือนกันแหม แต่จริงๆอะผมอะรู้สึกว่ามันเป็นความจริงที่แบบ แต่มันก็เคยจะมีแบบว่าสมัยโบราณนะที่เขาบอกว่าถ้าผู้ชายไปบ้านผู้หญิงเนี่ย
อือหือ
ระวังโดนจับทำผัวหรือจับแต่ง
อ๋อ
เพราะว่า อันนี้ผมไม่รู้นะแต่แม่ผมบอกมาตลอดแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อหรอกแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ทำดีกว่าอย่างน้อยไม่เสี่ยง
อ๋อ
อย่างน้อยก็คือแต่แม่ผมบอกว่าอย่างน้อยเขามาบ้านเราดีกว่าอย่าไปบ้านเขาเลยเดี๋ยวได้จับแต่งงานเดี๋ยวเสียเงินอีก
เออแล้วถ้าผู้หญิงไปบ้านผู้ชายนี่คือความหมายอะไร
มาหากันเฉยๆไม่รู้อะแต่ถ้าแบบเราไปหาผู้ชายแล้วไปนอนสักคืนหนึ่งระวังโดนจับแต่งเข้าไปเงี้ย ผมก็ไม่เคยทำไง
เออใช่มั้ง เออไม่เคยทำ ก็เลยไม่รู้
แต่ถ้าเป็นหอนี่อาจจะเป็นข้อยกเว้นเคยทำอยู่เพราะเป็นหอพูดตรงๆแล้วกันเป็นหอนะเคยทำอยู่
อืม แกน่าจะทำบ่อยเลยแหละฉันว่าเนี่ย
ไม่เคยทำเฮ้ยทำไม่บ่อยเนี่ยทำไมอ่ะมันก็ปกติปะ
อืมไม่บ่อยแต่ละคำเป็นพี่น้องกันตลอดอะ
แล้วพี่อยากได้ไหมล่ะผมทำให้
อะไรนะ
แล้วพี่พร้อมไหมล่ะผมพร้อมนะ
เพราะหมายถึงว่า
พูดเล่นแต่หอเนี่ยพูดตรงๆผมไม่บ่อยขนาดนั้นแต่ก็อาจจะเป็นหน้าเดิม
ไอ้หน้าเดิมๆ make friend ไงเป็น friend
ๆไม่ใช่
กัน
friend ครับคนคุยครับ friend ผมไม่มีเลยด้วยครับเสียเวลาครับผมเป็นคนคุยล้าน โอ้พี่เป็น friend ผมไม่เอาหรอก
เออ โอเคฉันจะไปแล้วนะฉันจะไป นอนละ
เฮ้ยนอนนอน5 ทุ่มเหรอครับเนี่ย
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้จะไป มอแต่เช้า
แล้วพี่ไม่อาบน้ำเหรอครับ
อาบดิ
อ๋อ งั้นไปแล้วนะพี่
บ๊ายบาย
ผมฟองอะพี่
คนดูคะอย่า
อ่าพูดมาก่อนพูดมาก่อน
คนดู อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะ
ช่องอะไรครับ
ไปหากันเอง
แหม หากันเอง ไม่ทิ้งให้หน่อยเหรอพี่ เผื่อแบบว่าคนดูผมอยากดู
ไม่ไม่
อ๋อคือติดตามไอจีไว้เลยดีกว่าเนาะ
ติ๊ก เออติดตามไอจีก็พอแหละ TikTok ไม่ค่อยได้เล่น
แล้วติดตามพี่ได้ไหมฮะ
ตามได้ค่ะ
ไม่ถึงผมมาพี่ไม่ใช่คนดูผมนะคนดูปล่อยปล่อยช่างเขาผมเองผมเองผมเอง
หรอ คนดูนะว่าคนดู
เฮ้ยผมเองคนดูไม่เอาหรอกคนดูเขาไม่ชอบหรอกผมเอง
โอเคพี่จะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ